วันนี้ก็มาพบกับหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้หมอก็จะทำมาทำนาย ดวงการงานให้กับท่านที่เกิดราศีพฤษภ นะครับ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ดวงการงานของท่านประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาอธิษฐานพร้อมกันก่อนนะครับ ท่านที่เกิดราศีพฤษภคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนนะครับขอให้ไพ่ช่วยทำนายดวงการงานของท่าน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าการงานของท่านดีขอให้ไพ่ออกมาดี เดี๋ยวหมอจะเป็นตัวแทนให้กับท่านที่เกิดราศีพฤษภนะครับในการเสี่ยงทาย จับไพ่ขึ้นมาสิบใบนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก ใบที่เจ็ด ใบที่แปด ใบที่แปดใบที่เก้า ใบที่สิบ เดี๋ยวเรามาดูใบแรกนะครับดวงการงานของท่านที่เกิดราศีพฤษภเดือนมีนาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ท่านได้ไพ่ Queen of Swords นะครับ ไพ่หนึ่งดาบเออไพ่ราชินีดาบนะครับไพ่ราชินีดาบเป็นไพ่ของผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งนะครับผู้หญิงที่เติบโตมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองนะครับเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นเป็นคนที่มีความ มุ่งมั่นทุ่มเทเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะครับรักใครรักจริงนะครับ เกลียดใครก็เกลียดจริงเหมือนกันนะครับ ท่านเป็นคนตรงไปตรงมาเปิดเผยนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นไพ่ดีนะครับไพ่ราชาราชินีทุกใบเป็นไพ่ดีหมดนะครับ แต่ใบนี้ก็ต้องต่อสู้มาด้วยตัวเองนะครับ จนกระทั่งถึง ประสบความสำเร็จได้นะครับใบที่สองโหท่านได้ไพ่สิบเหรียญเลยนะครับ ท่านที่เกิดราศีพฤษภดวงการงานของท่าน ค่อนข้างโดดเด่นมากเลยนะครับในเดือน มีนาท่านได้ไพ่สิบเหรียญนะครับไพ่การเงินที่เยอะมากเลยนะครับ แต่ใบถัดมานะครับท่านได้ไพ่ ห้าเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่ห้าเหรียญเป็นไพ่ของความอัตคัดขัดสนนะครับเป็นไพ่ของ ขอทานสองคนที่เดินอยู่ท่ามกลางหิมะนะครับเป็นไพ่ของความแร้นแค้น ความขาดแคลนนะครับ เป็นไพ่ของ อาจจะมีคนมาหยิบยืมท่านนะครับให้ระวังนิดหนึ่งนะครับดูดีๆนะครับเพราะว่า ท่านได้ไพ่ เหรียญเยอะมากสิบเหรียญเพราะฉะนั้นเมื่อขึ้นไพ่ห้าเหรียญก็พึงระวังว่าอาจจะมีคนมาหยิบยืมเงินของท่าน ไพ่ใบที่สี่นะครับท่านได้ไพ่ Page of Swords นะครับ ไพ่เด็กดาบนะครับไพ่ตำแหน่งคู่ครองหุ้นส่วนของท่านขึ้นไพ่เด็กดาบเนี่ย partner ของท่านก็อาจจะ คุยกันยากนิดหนึ่งนะครับเดือนนี้เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองใจร้อนนะครับเป็นคนที่ ตัวผู้ใหญ่แต่ใจเป็นเด็กนะครับเป็นคนที่ ขี้วีนนะครับเป็นคนที่ เอาแต่ใจนะครับก็ลองดูนะครับสังเกตดูนะครับ ไพ่ใบที่ ห้านะครับท่านได้ไพ่สามเหรียญนะครับไพ่สามเหรียญนี่เป็นไพ่ของพูดได้ตังค์นะครับเป็นไพ่ของคนที่ทำมาค้าขายดีนะครับ ลูกค้าจะมีลูกค้าประจำนะครับไม่ว่าจะเศรษฐกิจเป็นยังไงท่านก็จะมีลูกค้าเข้าร้านของท่านได้ตลอดนะครับก็เป็นไพ่ที่ดีนะครับเหมาะสำหรับคนทำมาค้าขายนะครับต้องขึ้นไพ่ใบนี้ถึงจะดี ลูกค้ามีลูกค้าตลอดนะครับ ส่วนท่านที่เป็นเซลล์เป็นคนที่ ต้องไปติดต่อพูดคุยก็จะได้ลูกค้านะครับ ไพ่ใบที่หกนะครับท่านได้ไพ่ Ace of Wands นะครับถือว่าท่านได้ไพ่ที่ดีที่สุดในกลุ่มไม้เท้าแล้วนะครับเป็นไพ่ ไพ่งานที่ดีเป็นไพ่ของการริเริ่มนะครับท่านอาจจะมีการริเริ่มงานใหม่ๆงานเสริมจากงานที่ท่านทำอยู่หรือว่าบางท่านเนี่ย ก็อาจจะที่ยังไม่มีงานทำก็จะได้งานนะครับหรือว่าท่านที่มีงานแล้วก็อาจจะได้เริ่ม งานที่เป็นงานเสริมเป็นงานใหม่ๆนะครับทำ ขอให้ทำนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับไพ่หนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีมากเรื่องงานนะครับ ไพ่ใบที่เจ็ดท่านได้ไพ่ หกถ้วยนะครับก็เป็นไพ่ที่ดีนะครับเป็นไพ่ของ ปากต่อปากนะครับถ้าท่านทำร้านทำอาหารทำร้านค้าทำอะไรพวกนี้ก็จะมีการ บอกต่อนะครับปากต่อปากก็จะมีลูกค้าเข้านะครับ หรือว่าเป็น ไพ่ที่ทำเกี่ยวกับ อาชีพที่เกี่ยวกับเด็กนะครับเดซเซอรี่ ขายสินค้าเด็กนะครับ อะไรที่มันเกี่ยวกับเด็กนะครับหรือว่าการการทำอะไรที่มันเป็นร้านขายของเก่า ของโบราณนะครับเป็นไพ่ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แทน รักเก่าหวนคืนหรือว่าความสัมพันธ์ในอดีตนะครับ ความช่วยเหลือระหว่าง คนที่ต่างวัยนะมากๆนะครับจะคอยให้ความช่วยเหลือท่านนะครับ พึ่งพาอาศัยได้อะไรเนี่ย จะได้หวนคืนไปในถิ่นเดิมบ้านเกิดเมืองนอนหรือถิ่น ที่เป็นโบราณสถานโบราณวัตถุนะครับเป็น ที่ในอดีต ไพ่ใบที่แปดนะครับท่านได้ไพ่ The Hierophant นะครับ ไพ่ Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ที่เด่นในเรื่องของที่ปรึกษาครูบาอาจารย์นะครับเป็นไพ่ของผู้คงแก่เรียนนะครับเป็นไพ่ของ คนที่มีความ รู้ความสามารถมีสติปัญญาโน้มน้าวคนได้ดีนะครับ เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความรู้สูงๆนะครับ บางท่านก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ เป็นไพ่ที่สูง มากนะครับแล้วก็เป็นไพ่ Sixth Sense ด้วยนะครับเป็นไพ่หมอดูนะครับ Born to be ไพ่ใบที่เก้านะครับท่านได้ไพ่อัศวินถ้วยนะครับไพ่อัศวินถ้วยเป็นไพ่ที่ เป็นไพ่เกี่ยวกับกัลยาณมิตรนะครับเป็นไพ่ของคนใจดีนะครับคนที่มีน้ำใจพูดจาไพเราะอ่อนหวาน ไปที่ไหนใครๆก็รักนะครับ เพื่อนฝูงก็จะคอยช่วยเหลือ ชวนให้งานท่านหรือว่าชวนท่านไปทำงานนะครับก็ มีมิตรคอยช่วยนะครับเป็นไพ่กัลยาณมิตรไพ่ใบนี้ขึ้นและดีนะครับมีพรรคพวกมีคนคอยช่วยเหลือมี connection ดีในการทำงานนะครับทำธุรกิจ ไพ่สรุปนะครับ ขึ้นไพ่ Queen of Wands นะครับดวงการงานของท่านที่เกิดราศีพฤษภเดือนมีนาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ไพ่สรุปท่านได้ไพ่ working woman นะครับไพ่ผู้หญิงเก่งนะครับผู้หญิงที่เก่งทั้งงานในบ้านงานนอกบ้านนะครับ เธอมีไหวพริบปฏิภาณมีสติปัญญาไม่ว่างานยากแค่ไหนเธอก็จะฝ่าฟันมันไปได้มีเทคนิควิธีที่จะเอาชนะปัญหาอุปสรรคไปได้นะครับสรุปก็คือเดือนนี้ท่านมีทั้งงานทั้งเงินนะครับมีทั้งลูกค้านะครับ ไม่ขาดนะครับท่านได้ริเริ่มโครงการงานใหม่ๆนะครับหนึ่งไม้เท้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งของท่านในเรื่องงานนะครับ มีทั้งงานทั้งเงินเข้ามานะครับ สำหรับท่านที่เกิดราศีพฤษภบางท่านนะครับ มีกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือนะครับท่านที่ยังไม่มีงานอะไรก็ลองไปปรึกษากัลยาณมิตรของท่านนะครับก็อาจจะช่วยท่านได้นะครับหรือว่าญาติผู้ใหญ่ ก็อาจจะให้ความช่วยเหลือท่านอยู่นะครับคอยเป็นที่ปรึกษาให้ท่านนะครับการทำงานทำธุรกิจก็มีคนคอยช่วยเหลือนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นหมอดูก็ได้นะครับไพ่ใบนี้ ใครที่ชอบเป็นหมอดูก็อาจจะไปเป็นหมอดูได้เป็นอาชีพเสริมนะครับ หรือว่า สำหรับบางท่านก็ อาจจะทำธุรกิจค้าขายเกี่ยวกับสินค้าที่เกี่ยวกับเด็กนะครับเป็น อะไรที่เกี่ยวกับเด็กนะครับเนอร์เซอรี่เป็นอะไรที่แบบ ดูแลเด็กนะครับก็จะดีสำหรับเดือนนี้นะครับหลายๆท่านได้เริ่มงานใหม่ๆนะครับได้งานใหม่ๆได้ เป็นงานที่ดีนะครับ ส่วนปัญหาอุปสรรคเล็กน้อยมากนะครับก็คือเดือนนี้ให้ท่านสังเกตท่านอาจจะมีคนมา หยิบยืมเงินของท่านมาขอความช่วยเหลือท่านนะครับ ก็ลองดูนะครับช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับดูกำลังของเรา แล้วก็คู่ครองหุ้นส่วนหรือ partner ของท่านเดือนนี้ก็จะขี้หงุดหงิดนิดนึงนะครับเอาแต่ใจนะครับท่านก็อาจจะต้องเหมือนดูแลประคบประหงมนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาปากเสียปากท้องเออปาก ปากเสียงนะครับให้ระวังนิดนึง นะครับก็ปัญหาน้อยมากนะครับถือว่าเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งของท่านที่เกิดราศีพฤษภนะครับได้ทั้งงานทั้งเงินนะครับได้ทั้งกล่องด้วยนะครับมีชื่อเสียงนะครับเป็นที่ ชื่นชมนะครับบางท่านเป็น เป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นๆได้เลยนะครับพูดแล้วได้ตังค์นะครับ ขยันพูดแล้วจะได้ตังค์นะครับ ไปหาลูกค้าไปอะไรนี้ ขยันขันแข็งแล้วจะได้ลูกค้านะครับ เงินก็ก้อนใหญ่มากนะครับสิบเหรียญเนี่ยขายที่ดินก็บอกว่าขายได้นะครับขายที่ดินได้เงินอะไรเนี่ยแล้วท่านก็จะ มี เก่งมากเดือนนี้นะครับท่านจะมีความสามารถมีสติปัญญามีไอเดียมี ความคิดความอ่านในเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะครับ ท่านอาจจะคิดโครงการใหม่ๆได้นะครับ อาจจะเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆได้ แล้วก็จะทำงานจนสำเร็จได้ด้วยนะครับก็ยินดีกับท่านนะครับที่เกิดราศีพฤษภการงานของท่านค่อนข้างโดดเด่นนะครับอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับธุรกิจก็จะ ได้เงินค่อนข้างเยอะนะครับสิบเหรียญสามเหรียญนะครับลูกค้ามีไม่ขาดนะครับ การทำธุรกิจของท่านเนี่ยบางคนก็ได้เริ่มงานใหม่ๆงานดีๆด้วยนะครับ ก็ขอเป็นขวัญและกำลังใจให้กับท่านที่เกิดราศีพฤษภนะครับดวงการงานประจำเดือนมีนาคมของท่านค่อนข้างโดดเด่น นะครับค่อนข้างดีเลย ปัญหาต่างๆก็จะ แก้ได้หมดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเจอปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับมีกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือนะครับมีไพ่ พระสังฆราชคอย ช่วยเหลือเป็นคนคอยดูอยู่นะครับผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือท่านเป็นแบ็คให้ท่าน เงินก็เยอะไม่ต้องกลัวนะครับ ลูกค้าเก่าๆนะครับไปขอใครอยากขายสินค้าใครอยากทำยอดก็ไปหาลูกค้าเก่าๆได้เลยนะครับลูกค้าในอดีตนะครับ ก็ฝากช่องหมอนะครับหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับหมอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ